ท่านอาจเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนที่เราเรียกว่า คนเก่ง หรือผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ถึงมีความใจเย็นเป็นเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารชั้นนำนักธุรกิจที่เก่งกาจหรือแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญในสายงานต่างๆ พวกเขามักมีสมาธิที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวง่าย และสามารถตัดสินใจได้อย่างใสและแม่นยำ สวัสดีครับ ผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Reframe Your Mindset ช่องที่จะช่วยให้ท่านเปลี่ยนแนวคิด เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้เราจะมาไขความลับกันครับว่าทำไมคนเก่งถึงใจเย็น และจะเรียนรู้เทคนิคการพัฒนาความใจเย็น ผ่านหลักคิดที่เรียกว่า Triangle Stoic แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันครับ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์ให้วิดีโอนี้ กดแชร์ให้เพื่อนๆที่ต้องการพัฒนาตัวเอง และอย่าลืมกด Subscribe ช่องด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำเนื้อหาดีๆ ส่งต่อให้ท่านอย่างต่อเนื่อง มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่อง Triangle Stoic เรามาดูกันก่อนว่า คนที่เราเรียกว่าใจเย็นนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ลักษณะแรกครับ คือการมีการควบคุมอารมณ์ที่ดี คนเหล่านี้ไม่ใช่คนที่ไม่มีอารมณ์ครับ แต่พวกเขารู้วิธีการจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด หรือความเครียด พวกเขาจะไม่ปล่อยให้อารมณ์ชั่วขณะ มาเป็นตัวกำหนดการตัดสินใจ แทนที่จะกรีดร้อง แสดงความโกรธ หรือทำอะไรด้วยอารมณ์ พวกเขาจะหยุดชั่วครู่ ให้เวลาตัวเองในการประมวลผล แล้วจึงตอบสนองด้วยเหตุผล ลักษณะที่สองครับ คือการมีความเข้าใจในขอบเขตของตนเอง คนใจเย็นจะรู้ดีว่า อะไรคือสิ่งที่ตนสามารถควบคุมได้ และอะไรคือสิ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจ ตัวอย่างเช่น เมื่อเกิดปัญหาในที่ทำงาน คนใจเย็นจะไม่เสียเวลาไปกับการบ่นหรือโทษสถานการณ์ภายนอก แต่จะโฟกัสไปที่สิ่งที่ตนสามารถทำได้ เพื่อปรับปรุงสถานการณ์ หากเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ เช่นการเปลี่ยนแปลงของตลาด หรือการตัดสินใจของผู้บริหารระดับสูง พวกเขาจะยอมรับความจริงนั้น และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ ลักษณะที่ สาม ครับ คือการมองการไกล คนใจเย็นมักจะไม่ติดอยู่กับปัญหาชั่วขณะ หรือความสำเร็จชั่วครู่ พวกเขาจะถามตัวเองว่า เรื่องนี้จะสำคัญในอีกหนึ่งปีข้างหน้าไหม หรือในอีกห้าปีข้างหน้า มันจะส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างไร การมองการไกลแบบนี้ทำให้พวกเขาไม่หลงไหลไปกับความสำเร็จ และไม่ท้อแท้เกินไปกับความล้มเหลว เพราะรู้ว่าทั้งสองอย่างล้วนเป็นเพียงจุดผ่านในการเดินทางที่ยาวไกล ลักษณะที่ สี่ ครับ คือมีฐานความรู้และประสบการณ์ที่มั่นคง คนเก่งที่ใจเย็นมักจะใช้เวลาในการเรียนรู้และสะสมประสบการณ์อย่างต่อเนื่อง เมื่อพวกเขาเผชิญกับปัญหา พวกเขามีองค์ความรู้และประสบการณ์ที่จะช่วยในการวิเคราะห์ และแก้ไข ความมั่นใจที่เกิดจากความรู้นี้ทำให้พวกเขาไม่ต้องตื่นตระหนก หรือรีบร้อนในการตัดสินใจ และที่สำคัญครับ คนใจเย็นนั้นไม่จะรู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเอง ให้คนอื่นเห็นตลอดเวลา พวกเขารู้ดีในคุณค่าและความสามารถของตนเอง จึงไม่ต้องแสดงออกด้วยอารมณ์ร้อนรน เพื่อให้คนอื่นเชื่อมั่น ลักษณะสุดท้ายครับ คือการใช้เหตุผลเป็นหลัก คนใจเย็นไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ แต่จะใช้เหตุผลและข้อมูลเป็นพื้นฐาน เมื่อเกิดปัญหาขึ้น พวกเขาจะรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง วิเคราะห์สาเหตุ พิจารณาทางเลือกที่มี และเลือกแนวทางที่เหมาะสมที่สุด โดยไม่ให้อารมณ์ส่วนตัวเข้ามาแทรกแซง การทำงานแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเป็นคนเย็นชา หรือไร้ความรู้สึกครับ แต่หมายความว่า พวกเขารู้วิธีการใช้เหตุผล และอารมณ์ให้เสริมกันอย่างสมดุล ทีนี้เรามาดูกันว่า Triangle Stoic นั้นคืออะไร และมันเกี่ยวข้องกับความใจเย็นอย่างไร Triangle Stoic เป็นแนวคิดที่นำหลักการของปรัชญา Stoic มาจัดระเบียบให้เข้าใจง่ายขึ้น โดยแบ่งออกเป็น สาม ด้านหลักที่เป็นรากฐานของการใช้ชีวิตอย่างสงบและมีเหตุผล ด้านที่ หนึ่ง ของสามเหลี่ยม คือการควบคุมหรือ control หลักการนี้สอนให้เราเข้าใจว่า ในชีวิตนั้นมีสองประเภทของสิ่งต่างๆ สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ และสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ สิ่งที่เราควบคุมได้ครับ ได้แก่ความคิดของเราเอง การตัดสินใจของเราเอง ความตั้งใจและความพยายามของเราเอง และการกระทำของเราเอง ส่วนสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ได้แก่ความคิดและการกระทำของคนอื่น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเรา สภาพอากาศ การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ หรือแม้แต่สุขภาพของเราในบางครั้ง เมื่อเราเข้าใจความแตกต่างนี้ เราจะไม่เสียพลังงานไปกับการกังวล หรือพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่นอกอำนาจ แทนที่จะทำเช่นนั้น เราจะโฟกัสพลังงานทั้งหมดไปที่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ นี่คือเหตุผลที่ทำให้คนใจเย็นไม่หวั่นไหวเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เพราะพวกเขารู้ดีว่าการโกรธหรือวิตกกังวล ไม่ได้ช่วยเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่สิ่งที่จะช่วยได้คือการใช้พลังงานไปกับสิ่งที่ตนสามารถทำได้ ด้านที่สองของสามเหลี่ยม คือ คุณธรรม หรือ virtue ในปรัชญาสโตอิก คุณธรรมถือเป็นหัวใจสำคัญ คุณธรรมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเป็นคนดีในแง่ที่สังคมกำหนดเท่านั้น แต่หมายถึงการใช้เหตุผลและภูมิปัญญาในการตัดสินใจและดำเนินชีวิต คุณธรรมหลักของสโตอิกมี สี่ ประการ ประการแรกคือ ภูมิปัญญา หรือ wisdom การรู้จักแยกแยะสิ่งดีและสิ่งชั่ว สิ่งที่เป็นประโยชน์ และสิ่งที่เป็นโทษ และการรู้จักหาความรู้อย่างต่อเนื่อง ประการที่ สอง คือ ความยุติธรรม หรือ justice การทำสิ่งที่ถูกต้องต่อตนเองและผู้อื่น การเป็นธรรมในการตัดสินใจ และการรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ประการที่ สาม คือ ความกล้าหาญหรือ courage ไม่ใช่ความกล้าหาญในการสู้รบเท่านั้น แต่รวมถึงความกล้าที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบาก ประการสุดท้ายคือ ความพอประมาณ หรือ temperance การควบคุมตนเอง การไม่หลงไปกับความเพลิดเพลิน หรือการไม่ปล่อยให้อารมณ์มาชักนำ เมื่อเราทำตามคุณธรรมทั้งสี่นี้ เราจะรู้สึกสงบใจ เพราะรู้ว่าเราได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เราไม่ต้องกังวลว่าผู้อื่นจะคิดอย่างไร หรือผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เพราะสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด คือการปฏิบัติตามคุณธรรม ด้านที่ สาม ของสามเหลี่ยม คือมุมมองหรือ perspective มุมมองในที่นี้หมายถึงวิธีที่เรามองและตีความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ปรัชญาสโตอิกสอนให้เราว่าไม่ใช่เหตุการณ์ที่ทำให้เราทุกข์หรือสุข แต่เป็นการตีความของเราต่อเหตุการณ์นั้น ตัวอย่างครับ หากท่านได้รับการปฏิเสธจากงานที่สมัคร ท่านสามารถตีความได้หลายแบบ แบบหนึ่งท่านอาจมองว่านี่เป็นเรื่องเลวร้าย เป็นความล้มเหลวทำให้ท่านรู้สึกท้อแท้และไม่มีคุณค่า แบบที่สองท่านอาจมองว่านี่เป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้และปรับปรุงตนเอง หรือเป็นสัญญาณที่บอกว่ามีงานที่เหมาะสมกว่านี้รอท่านอยู่ การตีความแบบใดจะช่วยให้ท่านก้าวต่อไป และการตีความแบบใดที่จะทำให้ท่านติดอยู่กับที่ สโตอิกสอนให้เราฝึกมองเหตุการณ์จากมุมมองที่หลากหลาย และเลือกมุมมองที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต เทคนิคหนึ่งที่สโตอิกใช้คือการมองจากมุมสูง หรือ view from above ลองนึกภาพว่าท่านลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า และมองลงมาที่ปัญหาของท่าน จากมุมนี้ปัญหานั้นจะดูเล็กลงไหม หรืออีกเทคนิคหนึ่งคือการมองผ่านเวลา หรือ temporal perspective ลองถามตัวเองว่าปัญหานี้จะสำคัญในอีกหนึ่งปีข้างหน้าไหม หรือในอีกสิบปีข้างหน้ามันจะส่งผลอย่างไร การฝึกเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ทำให้เราไม่หลงอยู่กับปัญหาชั่วขณะ และสามารถรักษาความสงบใจได้ ทีนี้มาดูกันว่า สาม ด้านของ Triangle Stoic นี้ทำงานร่วมกันอย่างไรเพื่อสร้างความใจเย็น เริ่มจากด้านการควบคุมครับ เมื่อเราเข้าใจว่าอะไรควบคุมได้ อะไรควบคุมไม่ได้ เราจะหยุดเสียพลังงานไปกับสิ่งที่อยู่นอกอำนาจ แทนที่จะกังวลเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ เราจะโฟกัสไปที่สิ่งที่ทำได้ นี่ทำให้จิตใจสงบลง เพราะรู้สึกว่ามีอำนาจในการจัดการกับสถานการณ์ ด้านคุณธรรมทำงานเสริมกัน เมื่อเรามุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง เราไม่ต้องกังวลเรื่องการพิสูจน์ตัวเอง หรือการได้รับการยอมรับจากผู้อื่น เราทำเพราะรู้ว่ามันถูกต้อง ไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นยกย่อง ความมั่นใจจากการทำตามคุณธรรมทำให้เราไม่ต้องร้อนรนหรือกังวล ด้านมุมมองช่วยให้เราไม่ติดกับปัญหา เมื่อเราสามารถมองเหตุการณ์จากหลายมุม และเลือกมุมที่เป็นประโยชน์ เราจะไม่รู้สึกว่าติดตายหรือไร้ทางออก เราจะเห็นโอกาสในวิกฤต และเรียนรู้จากความล้มเหลว เมื่อสามด้านนี้ทำงานร่วมกัน มันจะกลายเป็นเหมือนเข็มทิศที่ช่วยนำทางให้เราในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เราจะมีหลักการชัดเจนที่จะใช้เป็นแนวทาง เมื่อเกิดปัญหาขึ้น เราจะถามตัวเองก่อนว่า นี่เป็นเรื่องที่ควบคุมได้หรือไม่ ถ้าควบคุมได้เราจะทำอะไรได้บ้าง ถ้าควบคุมไม่ได้ เราจะยอมรับและปล่อยวาง จากนั้นเราจะถามว่าการกระทำแบบไหนที่สอดคล้องกับคุณธรรม อะไรคือสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำ โดยไม่คิดถึงประโยชน์ส่วนตัว หรือความต้องการที่จะประทับใจผู้อื่น สุดท้ายเราจะมองปัญหานี้จากมุมมองที่กว้างขึ้น นี่จะสำคัญอย่างไรในระยะยาว เราสามารถเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ และมันจะช่วยให้เราเติบโตอย่างไร กระบวนการคิดแบบนี้ทำให้เราไม่ตกใจหรือตื่นตระหนก เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เพราะเรามีระบบคิดที่ชัดเจน และหลักการที่มั่นคงเป็นเครื่องมือ นี่คือเหตุผลที่ Triangle Stoic ช่วยสร้างความใจเย็นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะมันไม่ได้สอนให้เราเป็นคนไร้อารมณ์ แต่สอนให้เราเป็นคนที่สามารถจัดการอารมณ์ และใช้เหตุผลในการตัดสินใจได้ การฝึกใช้ Triangle Stoic อย่างสม่ำเสมอ จะทำให้การคิดแบบนี้กลายเป็นนิสัยธรรมชาติ เราจะไม่ต้องใช้เวลานานในการประมวลผลเมื่อเกิดปัญหาขึ้น แต่จะสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและเหมาะสมกับสถานการณ์ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า เราจะฝึก Triangle Stoic ได้อย่างไร การฝึกฝน Triangle Stoic นั้นเหมือนกับการฝึกกล้ามเนื้อ ยิ่งฝึกบ่อยเท่าไหร่ ก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นเท่านั้น และในที่สุดจะกลายเป็นการกระทำที่เป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องคิดมาก เรามาเริ่มจากการฝึกด้านแรกกันก่อนครับ คือด้านการควบคุม วิธีการฝึกที่เรียบง่ายที่สุดคือการหยุดถามตัวเองเมื่อเกิดเหตุการณ์ใด ๆ ขึ้นว่า เรื่องนี้ฉันควบคุมได้หรือไม่ เริ่มต้นจากเหตุการณ์เล็กๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การจราจรติด การที่คนอื่นมาสาย หรือสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ เมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ แทนที่จะรู้สึกหงุดหงิดหรือโมโห ให้หยุดสักครู่ แล้วถามตัวเองว่า ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ได้หรือไม่ หากคำตอบคือไม่ได้ ให้ฝึกปล่อยวางความรู้สึกนั้น และโฟกัสไปที่สิ่งที่ท่านทำได้ เช่นการใช้เวลาที่รอในการอ่านหนังสือ หรือฟังเพลงที่ชื่นชอบ หากคำตอบคือทำได้ ให้เริ่มคิดแผนการดำเนินการ โดยไม่เสียเวลาไปกับบน หรือโทษผู้อื่น การฝึกแบบนี้ต้องทำซ้ำๆ จนกระทั่งมันกลายเป็นปฏิกิริยาธรรมชาติ เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ไม่คาดคิด ท่านจะคิดทันทีว่า ฉันจัดการเรื่องนี้ได้อย่างไร แทนที่จะคิดว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน อีกเทคนิคหนึ่งสำหรับการฝึกด้านการควบคุมคือการเขียน Circle of Concern หรือวงกลมความกังวล วาดวงกลมสองวง วงในเป็นสิ่งที่ท่านควบคุมได้โดยตรง วงนอกเป็นสิ่งที่ท่านกังวล แต่ควบคุมไม่ได้ จากนั้นเขียนเรื่องที่กำลังกังวลลงในวงที่เหมาะสม ท่านจะพบว่า สิ่งที่เรากังวลส่วนใหญ่ มักอยู่ในวงนอก คือควบคุมไม่ได้ ส่วนสิ่งที่ควบคุมได้จริง ๆ มีน้อยกว่าที่คิด การทำแบบฝึกหัดนี้จะช่วยท่านมองเห็นภาพชัดขึ้น และรู้ว่าควรลงทุนพลังงานกับเรื่องไหน ต่อไปเป็นการฝึกด้านที่สองครับ คือด้านคุณธรรม การฝึกด้านนี้เริ่มต้นได้จากการถามตัวเองก่อนตัดสินใจทุกครั้งว่า สิ่งที่ฉันจะทำนี้ถูกต้องหรือไม่ มันสอดคล้องกับค่านิยมของฉันหรือไม่ แต่ก่อนที่จะทำได้เช่นนั้น ท่านต้องรู้ก่อนว่า ค่านิยมและหลักการของท่านคืออะไร ลองนั่งเขียนค่านิยมที่สำคัญที่สุดของท่าน ประมาณ ห้าถึงสิบ ข้อ เช่น ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ การเอาใจใส่ผู้อื่น การเติบโตอย่างต่อเนื่อง หรือการทำงานอย่างมีคุณภาพ เมื่อมีหลักการที่ชัดเจนแล้ว การตัดสินใจจะง่ายขึ้น ไม่ว่าสถานการณ์จะซับซ้อนแค่ไหน ท่านก็มีเครื่องมือที่จะช่วยในการเลือก วิธีการฝึกที่ดีคือการทบทวนตัวเองทุกวัน โดยถามว่า วันนี้ฉันได้ทำตามหลักการของตัวเองหรือไม่ มีช่วงไหนที่ฉันประนีประนอมเรื่องค่านิยม ฉันจะปรับปรุงได้อย่างไร การทบทวนแบบนี้ไม่ใช่การดูถูกตัวเอง แต่เป็นการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เหมือนนักกีฬาที่ต้องดูวิดีโอเกมของตัวเอง เพื่อปรับปรุงการเล่น อีกวิธีหนึ่งสำหรับการฝึกคุณธรรมคือ การฝึกใส่ใจผู้อื่น โดยเฉพาะในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่น ถือประตูให้คนที่ตามมา การขอบคุณคนที่ให้บริการ การฟังคนอื่นอย่างตั้งใจ หรือการช่วยเหลือเมื่อมีโอกาส การกระทำเล็กๆ เหล่านี้ จะช่วยสร้างนิสัยในการมองผู้อื่น และทำสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่คิดถึงผลตอบแทน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของคุณธรรมสโตอิก ด้านที่ สาม ครับ การเปลี่ยนมุมมอง เทคนิคที่ใช้ได้ผลคือการถาม ห้า ดับเบิลยู and วัน เอช หรือใคร อะไร เมื่อไหร่ ที่ไหน ทำไม และอย่างไร เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่ดี แทนที่จะติดอยู่กับความรู้สึกนั้น ให้ลองถามตัวเองแบบนี้ ใครเป็นคนเกี่ยวข้อง และพวกเขาคิดอย่างไร อะไรเป็นสาเหตุที่แท้จริงของปัญหา เมื่อไหร่ที่เหตุการณ์นี้จะไม่สำคัญอีกต่อไป ที่ไหนที่ฉันสามารถหาโอกาสในวิกฤตนี้ ทำไมเหตุการณ์นี้ถึงเกิดขึ้น มีบทเรียนอะไรบ้าง ฉันจะจัดการกับเรื่องนี้ได้อย่างไรให้ดีที่สุด การถามคำถามเหล่านี้จะช่วยให้ท่านออกจากอารมณ์ชั่วขณะ และมองเหตุการณ์จากมุมที่กว้างขึ้น อีกเทคนิคที่มีประสิทธิภาพคือ negative visualization หรือการจินตนาการสิ่งเลวร้าย วิธีนี้ไม่ได้สอนให้คิดแต่เรื่องลบ แต่เป็นการเตรียมใจให้พร้อมรับมือกับปัญหา และทำให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ เช่นหากท่านกำลังกังวลเรื่องการทำงาน ลองนึกภาพว่าหากท่านเสียงานไป ท่านจะรู้สึกอย่างไร แล้วจะทำอย่างไร เมื่อจินตนาการเสร็จแล้ว ท่านจะรู้สึกขอบคุณกับงานที่มีอยู่มากขึ้น และมีแผนสำรองหากเกิดปัญหาจริง หรือหากท่านโมโหกับคนใกล้ชิด ลองจินตนาการว่าหากท่านไม่มีพวกเขาแล้ว ชีวิตจะเป็นอย่างไร การทำแบบฝึกหัดนี้สม่ำเสมอ จะช่วยท่านไม่ถือสาเรื่องเล็กน้อย และเห็นคุณค่าของสิ่งดีๆ ที่มีในชีวิต วิธีการรวมทั้ง สาม ด้านเข้าด้วยกันคือ การสร้าง Daily Reflection หรือการไตร่ตรองทุกวัน ทุกเย็นก่อนนอนให้นั่งใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาที ทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ถามตัวเองว่า เหตุการณ์ไหนที่ฉันรู้สึกเครียดหรือโมโห ฉันได้พยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้หรือไม่ ฉันได้ทำตามคุณธรรมของฉันหรือไม่ ฉันมองเหตุการณ์จากมุมที่เป็นประโยชน์หรือไม่ หากมีสิ่งที่ทำได้ดีขึ้น ให้จดไว้ว่า ครั้งหน้าจะจัดการอย่างไร การไตร่ตรองแบบนี้จะช่วยให้การใช้ Triangle Stoic เป็นนิสัยที่แน่นแฟ้น อีกวิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพคือ การหา mentor หรือแบบอย่าง ลองคิดถึงคนที่ท่านเคารพที่มีความใจเย็นและภูมิปัญญา ไม่ว่าจะเป็นคนในประวัติศาสตร์ ดาราสมัยปัจจุบัน หรือแม้แต่คนในครอบครัวหรือที่ทำงาน เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ยากๆ ให้ถามตัวเองว่า หากเป็นเขา เขาจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร การมีแบบอย่างจะช่วยให้เราเห็นภาพของคนที่ใช้ Triangle Stoic ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นแรงบันดาลใจในการฝึกฝน สุดท้ายครับ การฝึก Triangle Stoic ต้องใช้ความอดทน เหมือนการเรียนภาษาใหม่ หรือการเล่นดนตรี ในช่วงแรกอาจรู้สึกยาก และต้องใช้ความตั้งใจมาก แต่เมื่อฝึกไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆเป็นธรรมชาติมากขึ้น จนในที่สุดกลายเป็นวิธีคิดพื้นฐาน อย่ารีบร้อนหรือคาดหวังผลลัพธ์ทันที เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนต้องใช้เวลาในการสร้างสรรค์ เริ่มจากการปฏิบัติในเรื่องเล็กก่อน เมื่อได้ผลดีแล้ว ค่อยขยายไปเรื่องใหญ่ขึ้น จนกระทั่งสามารถใช้ในทุกสถานการณ์ในชีวิต และสิ่งสำคัญที่สุดครับ คือการให้อภัยตัวเองเมื่อทำไม่ได้ตามที่ตั้งใจ เราเป็นมนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักร การมีอารมณ์โวยวายหรือตอบสนองด้วยอารมณ์บ้าง เป็นเรื่องธรรมชาติ สิ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้จากความผิดพลาด และกลับมาฝึกฝนใหม่ด้วยความมุ่งมั่น และความเมตตาต่อตนเอง ท้ายที่สุดแล้ว Triangle Stoic มันไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องไปให้ถึง แต่เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างสงบ มีสติ และเต็มไปด้วยความหมาย มันจะช่วยให้เราเป็นคนที่ผู้อื่นไว้วางใจ คนที่สามารถคิดได้ใสในวิกฤต และคนที่รักษาความสงบภายในได้ ไม่ว่าภายนอกจะวุ่นวายขนาดไหน นี่คือเหตุผลที่คนเก่งมักใจเย็น และนี่คือสิ่งที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ ขอบคุณที่ติดตามช่อง Reframe Your Mindset ครับ หากท่านชื่นชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆ เพื่อที่พวกเขาจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน และหากท่านต้องการเนื้อหาการพัฒนาตัวเอง แนวคิดสำหรับชีวิตที่ดีขึ้นอีก อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในอนาคต เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ